ตัวนี้ตัวรองโซ่ครับ ตัวรองโซ่สำหรับ ตัดโซ่เลื่อยยนต์ครับตัวนี้ ของดีครับตัวนี้ของดี ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ ตลอดไป ถ้าใช้ถูกวิธีครับใช้ได้ตลอดไปเพราะว่าทนมากครับตัวนี้ นี่ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับใช้ได้ทุกเหลี่ยมทุกมุม เป็นเกลียวครับเพราะว่าทนเพราะมันเกลียว ตัดได้ทุกขนาดครับไม่ว่า ไม่ว่าสู้มาขนาดไหนก็ตัดได้หมดครับตัวนี้เพราะว่ามันมัน ยืดได้ครับปรับเข้าปรับออกได้ ร่องนี้ สำหรับ สำหรับตัด นี่ที่เป็นร่องนี้ตัวนี้สำหรับ ตัด ศูนย์จุดห้า ฟันครับเดี๋ยวลองทำให้ดู นี่ บางคนสงสัยครับ ร่องนี้เอาไว้ทำไม นี่ นี่บางรุ่นใช้โซ่ ศูนย์จุดห้า ฟันนี่สำหรับ ตัด ศูนย์จุดห้า ฟัน ที่เป็นไว้ตำแหน่งนี้ ส่วนตำแหน่งอื่นก็ตัดได้ทุกมุมครับตัวนี้ นี่ จริงๆแล้วตัวนี้มันแถมครับมันมันแถมอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วครับตัวนี้ ถ้าใครซื้อเครื่องยี่ห้อดีๆครับ นี่แถมอยู่ในเทโคแม็กอยู่แล้วไปดูรีวิวเก่าๆได้ครับตัวนี้ แถมทั้งตัว รองโซ่แล้วก็ นี่ก็เข็มครับ ดูงานครับดูงานแท้ เหล็กดีครับเหล็กแข็งมาก เหล็กแข็งรมดำ ขายเป็นคู่ครับตัวนี้ เข็มเนี่ยขายเป็นคู่ ส่วนตัวนี้ขายตัวเดียวก็ขาย เดี๋ยววัดระยะให้ดูแป๊บหนึ่งครับวัดวัดระยะของตัวนี้ให้ดูแป๊บหนึ่งเพราะว่าบางคนเอาไปใส่รุ่นอื่นครับ เอาไปไขเอาเอาไปใส่เครื่องตัดรุ่นอื่น ตัวนี้สองเซนครับ ความหนาสองเซน ส่วนตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องก็ระยะฟรีก็สอง สองเซนครึ่งครับนี่ ตัวตัดสองเซนตัวเครื่องสองเซนครึ่งถึงจะใช้ได้ครับ ต้องก่อนซื้อต้อง วัดรายละเอียดของเครื่องดีๆครับ นี่ อันนี้ตัวเก่าครับอันนี้ผมใช้แล้วตัวเก่าเดี๋ยวให้ให้ดูตัวใหม่ ใช้มานานมากเลยตัวนี้ นี่ตัวใหม่แบบนี้ ทนมากครับตัวนี้แบบนี้มันจะทนมาก ใช้ได้นาน ทีนี้สำหรับช่างครับสำหรับช่างคนที่มีเครื่องกลึงเองก็เดี๋ยวผมแกะให้ดูภายในครับว่าทำงานยังไง จะได้ไม่ต้องซื้อครับจะได้ จะได้เอาไปกลึงเอง นี่มันประกอบด้วยตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวล็อกครับ ตัวนี้ตัวล็อก ตัวนี้ตัวล็อกชั้นแรกครับ มีส่วนประกอบอยู่ สี่ห้าส่วนเท่านั้นไม่เยอะ ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ แต่บอกคนที่มีเครื่องกลึงครับ เอาไปทำเองได้เลยนี่ สปริงนี่เป็นเป็นเป็นตัวดันครับ เป็นตัวดันเวลาเราปรับออก มันมันจะดันตัวนี้ อืม เกณฑ์มันจะพอดีกับร่องนี้ครับ เกลียวเป็นเกลียวมิลครับ พอบางคนเป็นช่างครับเห็นติดตามใน YouTube บางคนก็เป็นช่าง เป็น มีเครื่องมือพร้อม บางคนก็เอาเวลาว่างๆครับไม่อยากไม่อยากไปซื้อก็ ก็ทำได้ครับ แกะให้ดูภายในครับจะได้ไม่ต้องซื้อมาแล้วก็แกะแกะเอง ผมก็แกะให้ดูในคลิปนี้เลย โอเคครับสวัสดีครับ